สวัสดีครับ พบกับผมช่องหยกร่าเริงเหมือนเคยครับ สวัสดีครับ ผมผมช่องหยกร่าเริง พามาดูต้นไม้ที่เป็นกระแสครับ เจ้าบอนสีครับ พาไปดูครับ มีต้นอะไรบ้าง ไปเลยครับ ไปกันเลย นี่ครับ เดินเข้ามาก็ ชนเจ้าบอนกระดาษเลยครับ ดูบอนสีก่อนนะครับ นี่ครับ นี่เป็นไก่สุดสงวนครับ เจ้าไก่สุดสงวน นี่ครับ ได้ลูกเขามาครับ นี่จะเป็นเจ้าฮกหลงครับ ฮกหลงนะครับ นี่ครับกำลังแทงหน่อครับ นี่ครับ ไม่นานก็จะได้แยกแม่นะครับ นี่ยังไม่กัดสีครับ แยกมาจากต้นแม่ครับ เจ้าฮกหลงครับ นี่ก็จะเป็น อีเหนาครับ ไม่ทราบว่าใช่อีเหนาไหมครับ นี่ครับอีเหนาน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่คืออีเหนาครับ แต่ต้นนี้ เขาเพี้ยนเพี้ยนออกมาหน่อยครับนี่ครับ ดู สีเขียวครับ มีเขียวขาว เขียวขาวอย่างนี้ครับ นี่ครับถ้าอีเหนาน่าจะเป็นอย่างนี้ดูครับใบเขาไม่เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ แตกต่างกันครับ ดูครับนี่ครับ นี่ครับใบของเขาครับ นี่คือใบอีเหนาครับ นี่ครับ นี่คือใบอีเหนาครับ นี่คือใบของเขาครับนี่ครับเคียงเคียงข้างให้ดูครับ นี่ครับ นี่คืออีเหนาครับ แต่ตัวนี้ ไม่มั่นใจครับ ใช่อีเหนาหรือเปล่า นี่ครับ ใครทราบ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยครับ นี่ครับให้เคียงให้ดูครับนี่ใบอีเหนาใบใหญ่ครับ กับใบต้นนี้ครับ นี่ครับ ความแตกต่างของใบครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พี่ๆท่านไหน ทราบข้อมูลช่วย คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ไม่มั่นใจครับ เอาที่ผมรู้ชื่อก็แล้วกันครับ นี่ก็คือ เจ้ากรุงไกเซอร์ครับ เจ้ากรุงไกเซอร์ครับ เจ้ากรุงไกเซอร์ให้ดูใบครับ เจ้ากรุงไกเซอร์ครับ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ก็จะเป็น เหนาบุตร อีเหนาบุษบาครับ สีสวยมากครับสีสันครับ นี่ครับ ใบของเขาครับ ให้ดูครับ สวยจริงๆครับ ตัวนี้จะเป็น ขาวอมชมพูครับตัวนี้จะเป็นเขียวอมแดงครับ ผมไม่ทราบว่า ทำไมออกมา เป็นสีไม่เหมือนกันครับ ต้นเดียวกันครับแต่สีไม่เหมือนกันครับ น่าจะเป็น อีเหนาบุษบาครับ แต่ ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีครับ นี่จะเป็นนางวัว วัวแดง งูเจ้าวัวแดงครับ ใบครับ นี่ครับเจ้าวัวแดง ฟอร์มใหญ่มากครับตอนนี้ครับ นะครับ ฟอร์มใหญ่ครับ ดูฝ่ามือครับ ใบครับ ถัดไปนี้ก็จะเป็นสาวน้อยปอแป้งครับฟอร์มใหญ่มาก ฝ่ามือครับ นะครับความสูงประมาณ น่าจะอยู่สี่สิบห้าสิบเซนได้ครับ สาวน้อยปะแป้งต้นนี้ครับ สวยงามเหมือนกันครับฟอร์มใหญ่ๆครับ ดูครับ ฝ่ามือผมได้แค่ หูใบซีกเดียวเองครับ ครับกำลัง ลูกเต็มเลยครับ ลูกเล็กเด็กแดงครับเต็มเลยครับ เป็นเจ้าการส้มครับ การส้มนี้ก็ใบยาวใหญ่ ยาวจริงๆครับ ให้ดูครับ เป็นศอกครับ เห็นไหมครับดูครับ ยาวเป็นศอกครับนี่ฝ่ามือผมครับ ได้แค่นิดเดียวของใบเองครับ การส้ม เป็นกวักพระผมครับพระผม เป็น เสน่ห์จันทร์ครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอมชมพูครับ การออกชมพูนิดนึงครับ นี่จะเป็นเงินไหลวันนั้นครับนี่ครับทำการเปลี่ยนกระถางครับเห็นไหมครับ แทงตาใหม่ครับแทงตาครับ เริ่มมีข้อตา ตาเริ่มเปิดครับดูครับ มีหลอดใหม่นะครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ เปลี่ยนกระถางไปได้ไม่นานครับ ดูครับดูหลอดเดิมครับนี่ครับ สองใบซ้อนครับเน่า เสียหมดครับ ต้องเด็ดทิ้งทั้งสองรอบครับ ปกติใบนี้ต้องเป็นใบที่ห้าครับ นี่ครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางครับ ยังไงครับนี่ครับออกมาสวยงาม พร้อมมากครับ อีกประมาณสักวันสองวันน่าจะกลางหรือ แผ่ขยายออกแล้วครับ เจ้า เบิร์นมากครับ เบิร์นมากที่ทำการอบครับ นี่ครับ ผมย้ายมาจากต้นแม่ครับ ตัดชำครับ นี่ครับแทงหลอดใหม่เต็มเลยครับ ดูครับนี่ครับ รากกำลังเดินดีเลยครับ ออกจากโรงอบครับ นี่เป็นเจ้า บอนกระดาษครับลายเทพๆครับ ลายเทพๆเลยครับต้นนี้ครับ นี่ก็บอนกระดาษครับ ใบแรกเขาเป็นใบฮาร์ปนะครับ ช้ำน้ำครับต้องตัดทิ้งครับ นี่ครับกำลังเกิดหลอดใหม่ครับ แก่ ลายขาวมากครับ นี่ก็เป็นกระดาษบอนกระดาษอีกต้นครับ ลายเทพๆเหมือนกันครับโอ้ครับ ใบครับ ตอนนี้หน้าความสูงประมาณห้าสิบเซนครับ หลอดใหม่ครับกำลังกลางครับ จะเป็น เจ้าถุงเงินถุงทองครับ นี่ก็บอนกระดาษเหมือนกันครับต้นต้นครับ นี่ก็ลายเทพๆแล้ว หันหน้าให้ดูครับ นี่ครับ ลายเทพๆเลยครับ อย่างนี้ครับ นี่จะเป็น เจ้าถุงเงินนะครับ ถุงเงินครับ ถุงเงินถุงทองครับ นี่ถุงทองครับสีเหลืองครับนะครับ ถุงเงินครับ ออกสีขาว ในต้นเดียวครับ นี่ก็จะเป็น พิงพิงเซตครับ ผมได้มายังไม่มีรากนะครับ มาชำเองอบเองครับ ดูครับนี่ครับ กำลังออกจากที่อบครับนี่ครับกำลังจะแทง หลอดที่สี่ครับ นี่ครับ ไก่สุดสงวน นี่ก็จะเป็นเจ้าบอนกระดาษลายเทพๆอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ใบใหญ่มากครับ ครับต้นนี้น่าจะสูงประมาณ หนึ่งเมตรครับ ดูความสูงครับ สูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วครับ ครับหลอดใหม่ครับ จะมาดู เจ้าบอนเขียวกันบ้างครับ ครับ เจ้าบอนหูช้างเขียวครับ นี่ครับแยกแม่ครับนี่คือแม่ของเขาครับ ครับแยกออกมาจากนี้ครับ นี่ฝั่งนี้ครับ เนี่ยอีกอีกหนึ่งหน่อครับ หน่อนี้หักครับ นี่ไหลครับ ไหลครับครับ ให้ดูครับ เขียวสวยครับ นี่ครับ ดูครับเขียวสวย ฝ่ามือครับใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ลองดู นี่ครับ มีด่าง ด่างไล่กัน นิดนึงครับ ด่างไล่กันนิดนึง ใบนี้ก็ด่าง ด่างไล่กันอยู่นิดนึงครับ ด่างทุกใบครับ ไล่กันอยู่ ทีละนิดทีละนิดครับ ดูครับ ไปดูเต็มฟอร์มครับ มาดูครับอีกหนึ่งต้นครับต้นที่แยกลูกเขาเมื่อตอนเย็นครับ นี่ครับ ใหญ่มากใหญ่มาก เสียงจิ้งหรีดครับ ดูครับ ให้ดูเต็มฟอร์มครับ ดูครับ มาก สวยงามมากครับ ต้นนี้น่าจะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบครับต้นนี้ครับ ฝ่ามือผม ใบเขาครับ เข้าไปไม่ได้ครับอยู่ลึก นี่ครับฝ่ามือกับใบดูเลยครับ ให้ดูครับ ครับใบหลอดใหม่ครับ ใหม่ครับ ใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ ขอบมีลายด่าง นิดๆครับ หลอดใหม่ก็ออกเหลืองนิดๆ นี่ครับ ต้นนี้ ฟอร์มใหญ่มากครับต้นนี้ครับ ดูครับยังกับผักกาดเลยครับเขียวงามเลยครับ โอเคนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องหยกร่าเริงครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย นะครับ ครับ